ตัวนี้ชื่อชาลีครับ
หนึ่งสองปุ๊บ สุดยอดครับ ดึงซ้ายเลี้ยวซ้ายดึงขวาเลี้ยว วิธีการดึงม้า เราจะไม่ดึงขึ้นอย่างนี้
อือฮึ
เราจะดึง มือเราต้อง
อ๋อหัวไปแล้วอ๋อโอเค
เห็นไหมครับเราต้องดึงผ่าน
ใจเย็นใจ
ช้าๆช้าๆนะครับ นั่ง นั่ง ยืนก่อนครับยืนก่อน นั่ง ไปรีอ่ะ ready and trot ยืนครับยืนแล้วยืน trot trot ยืนครับยืน นั่งไป อ๋อสอนครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
<chuckles>
<laughs>
มหาชลี
ชาลี ชาลี
ชลี
ชาลี
ในเมืองไทยเราอ่ะการ จับม้ามันยากนะ การที่จะขึ้นขี่มันยากนะเพราะว่า ราคามันสูง
ใช่
ราคามันสูงมากครับ
ที่ ให้บริการที่จะแบบว่าสอนแบบ
ตัวต่อตัวแบบนี้
ใช่
ซึ่ง
อืม
มันน้อยมากนะครับ แล้วพอเราได้ขี่ออกมาเนี้ยมันจะสบายใจกว่าครับ เราไม่ให้ม้าเดินเลยเราก็ดึง ช้าลงนิดนึง พูดเล่นกับคุณ ไม่ต้องกลัวครับอันนี้คือ เขาเรียกเพื่อนหาเพื่อนให้เจอ
โอ้โฮ
หาเพื่อนให้เจอ ม้าเป็นสัตว์สังคมนะครับ ม้าเป็นสัตว์สังคม ก็เนี่ยครับอยากให้เชิญมากันเยอะๆครับจริงๆเราสอนเด็ก เด็กที่เป็นเด็กพิเศษ
ได้ยินอยู่เหมือนกันที่วันนั้นคุยกับคุณแม็กอะว่าแบบน่าสนใจมาก
ใช่ครับ เราสอนเด็กพิเศษ ในตามทฤษฎีที่ถูกต้อง
อือฮึ
ทำให้น้องเขาได้รับในสิ่งที่ควรจะเป็น เขาก็จะแฮปปี้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ได้รับความสนใจเยอะไหมคะสำหรับของเด็กพิเศษ
สนใจเยอะครับเพราะว่า เด็กพิเศษจริงๆแล้วคือ มันเป็นกิจกรรมความหวัง สำหรับผู้ปกครอง หวังว่าน้องจะดีขึ้นหวังว่าน้องจะหาย ที่มากกว่าเดิม
อือฮึ
แล้ว พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยผมเจอมาหลายท่านเขาก็จะบอกว่า จริงมีเงินอยู่700,000 800,000ก็หมด หมดเพราะเอาไปให้ลูกหมด ซึ่ง แล้วเราก็ทำให้ม้า free ก็ ม้า free แต่คือถามว่ามีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเราพ่อแม่ผู้ปกครองก็ใส่แม้แต่จะใส่ เราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร เราอ่ะเป็นครู เราไปอยู่ที่อื่นเราได้เงิน แต่มาอยู่ที่นี่ผมทำให้ free หมดผมขี่ม้าก็ต้องทำเอง <laughs> ดึงแล้วดึงแล้ว ไม่ต้องเก็บ ได้ได้ เราขี่ม้าเราก็ต้องดูทางเหมือนกันครับ เดี๋ยวเขาจะไปเหยียบนู่นเหยียบนี่เราก็ไม่ให้เขาไปเหยียบ
ว้าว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 
<laughs> กินกินกิน ปล่อยเขากินบ้าง
เวลาลงเหมือนจะสวย
มีคนลงเลยหัวทิ่มก็มี <laughs> อันไปครับ
มันต้องขึ้นอยู่กับตอนปรับด้วยแหละ
ขึ้นบันไดเราพอเข้าคอกต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่า เขาจะคอมเมนต์กัน
อืม ได้ออกไง
เพราะว่าเห็นไหมฮะเริ่มแล้ว เขาจะคอมเมนต์กันหมายความว่าไอเนี้ยอยู่กับนายไอ้นู่นขาอะไรประมาณเนี้ย โอเค ปุ๊บเลย
ขอบคุณนะคะชาลี ขอบคุณนะคะ
ค่าข้าวม้า นี่
ขอบคุณครับ
ครับ
สีน้ำตาลตัวกลางนี่ชื่อปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์เหรอ
ม้าที่นี่เป็นเพศผู้ทั้งหมด
<laughs>
ปีเตอร์จะเป็นม้าที่ค่อนข้าง ขี้ระแวง
ไปละ <laughs> เปิดปุ๊บไปปั๊บ
นะฮะ ขี้ระแวง แต่ฉลาดมาก รู้เยอะ เก่ง คำสั่งอย่างตะกี้นี้เราสั่งชาลีตึ๊ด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 เขายังไม่ออกเนาะ ปีเตอร์ไม่ต้องเลยปีเตอร์แตะนิดเดียวเองไปเลย
อืม
แล้วตอนเลี้ยวของปีเตอร์ ไม่ต้องดึงเลยครับใช้แค่นี้ จับสายมือแค่นี้เขาก็เลี้ยวให้เลยเขาเก่งครับแต่เขาจะมีนิสัยที่ระแวงคน
เหรอ
ส่วนเจ้านี่ เป็นที่กล่าวขาน
ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น <laughs> ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
<laughs> นะ
นะ ชื่อกอย่านะครับเป็นตัวผู้
โอ้ ชื่อสาวเชียว
ชื่อสาวเลย แล้วก็จะเล่นแรงครับเล่นแรงแต่ฉลาด เล่นแรง แล้วก็ เก่ง ก็ตัวนี้เขาจะไว้สำหรับขี่สไตล์คาวบอย ใช้อ่านคาวบอยสักของเขา เขาจะคล่องแคล่วว่องไวเจ้านี้เขาจะไวจะแรงแล้วก็เข้ากับคนง่าย เข้า ง่ายไม่เหมือนปีเตอร์ปีเตอร์จะหนีก่อนเลย ปีเตอร์จะฉลาด พอสมมติว่า เราจะมาจับเขาไปขี่เขาจะวิ่งไปแอบหลังเพื่อน
<laughs> เอาตัวอื่นไปก่อน
ใช่บังเขาจะเอาตัวเองเอาเพื่อนบังก่อนให้เอาตัวอื่นไปก่อนพอเริ่มคุ้นแล้วก็จะเริ่มเข้ามาได้ มาทุกตัวที่ใส่ดีหมดครับ ถึงหมดด้วยการที่เราดูแลเขา กินอิ่มนอนหลับแล้วก็ด้วยการฝึก ที่โอเค แต่ถามว่ามันได้มาตรฐานไหมก็ยังไม่ได้มากถึงขนาดนั้น นี้มีสองตัวเล็กไว้สำหรับเด็กๆขี่ตัวนี้ชื่อซูชิ
ซูชิ
ตัวนี้ชื่อซูชิเป็นม้ารับแขกเด็กๆจะน่ารักไม่เตะไม่กัดนิสัยดี
สวัสดีครับ ซูชิ
นิ่ง ไม่ดื้อเลยแต่ตัวนี้คือ
ดื้อเลย
จ่าฝูงของคอกนี้
โอ้
โอ้
ไม่น่า
ทุกคนต้องทำตามตัวนี้
โอ
อืมรถ้แสก
ตัวนี้ไปไหน ทุกคนต้องเดินตาม
โอ้
เขาจะจับ
อืม
เล็กแต่
เล็กแต่เก๋า
ใช่พี่ขี้หนูครับเล็กขี้หนู
<laughs> หล่อเลยอะหล่อเลยอะโปรไฟล์หล่อเลยอะ
เล่นได้หมด ตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้ชื่อมะพร้าวครับ มะพร้าวนี่ยัง ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
อืม
<laughs> ซูชิเหรอครับ
รับแขกก่อนรับแขก
<laughs> จ่าฝูง
เฮ้ยรับแขกกันดิ
อ
จ่าฝูง
รับแขกื
จ่าฝูงไม่ไม่ไม่เราเป็นจ่า
ม
เดี๋ยวกันดิ
ฝูง <laughs> ไม่เราเป็นจ่าฝูง
อืม
เล่นได้หมดเลย คือทำอะไรเขาก็ได้เขา
รับแขกรับแขก
ใช่เขารับแขก
<laughs> น่าจะลำบากมาก่อนนะ
นะฮะ
พอเรามาดูแลเขาเขาก็รัก
อืม
ตัวนี้เคยเจ็บหนักไข่เขาเป็นมีไส้มีเขาเรียกเนื้องอก
อืม
อืม
เราก็เลยต้องไปรักษาเขา ด้วย บุญหนุนนำหรืออะไรก็แล้วแต่
หาย
ไม่มีเงินครับ แต่อยู่ๆพอบอกจะรักษาเขาเงินไหลเข้ามาเลย
อ
อื
ค่า
ืม
ม
รักษาเขาประมาณ 30,000 กว่าบาท
อืม
เงินไหลเข้ามาในคอก 50,000 กว่าบาท
อืมเร็วมาก
ได้หญ้า
นี่ครับ
เลยเนาะ
ทุกตัวกินแถมตัวเองได้รักษาหายด้วย
ดีจัง
ดีจังดีจังเลย
ก็เลยเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมลูกใช่ไหม
เลยเป็นจ่าฝูงเลย
ใช่ไหม
อ๋อมิน่าล่ะคนอื่นเขาก็เลยแบบว่า
เฮ้ยไอ้นี่
ชาบูให้เออแบบว่าทำให้อิ่มเนาะ
<laughs>
เนี่ยจับยังไงก็ได้ครับจับยังไงก็ได้
ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดื้อไม่อะไร
ก็นี่จะเป็นรอยแผล กัดกันบ้างเล่นแรงกันอะไรเงี้ยครับ ยกขา ยกขาหน่อยได้ไหม
อ๋อ
โอเค
อ๋อยอ๋อย
ได้ละไป
อ่ะอ่ะอ่ะขอบคุณมาก
ตัวนู้นชื่อมะพร้าวนะครับ มะพร้าวนั้นเป็นคนไม่ค่อยสนใจโลก เขาจะอินดี้ ตัวนี้จะ เป็นม้าสายพันธุ์ไทย มีแบบเหมือนมองโกเล็กๆลักษณะส่วนคอเขาลักษณะตัวเขาตัวนี้เขาจะสามารถรับน้ำหนักได้เยอะมากเป็นม้าขนของอ่ะ
อืมดูถึกถึก ถึกนะ
ใช่ครับมึนๆถึกๆอย่างเงี้ยครับ อ่ะดีนะ ม้าที่จะเล่นได้ทุกตัว แต่ต้องบอกงี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เนี่ยเล่นได้ทุกตัว แต่ถ้าไปข้ออื่น ไม่ได้ไปเล่นแบบนี้ห้ามเล่นนะครับ
โอ้ย
โดนถีบได้
เอาจริงๆแล้วซูชิอ่ะทำไมบอกว่าเป็นจ่าฝูง ตอนมาครั้งแรกเลยที่เนี่ยซูชิเตะไม่ยั้งเลยครับ
อืม
เตะผมเนี่ยจิ้วผ่านหน้าเนี่ยลมผ่านหน้าเลยแต่ตอนเนี้ย เราเข้าใจเขาเรารู้เขาเป็นไงตอนนี้ทำอะไรก็ได้แต่ชาลีเนี่ยปกติ ถ้าเป็นที่อื่น เดี๋ยวต้องพูดบ่อยๆเลยนะคำนี้ ที่อื่นไม่ใช่ไม่ดีดีแต่การสอนหรือการอะไรอาจจะแตกต่างกันไป
เอาจริงๆอ่ะถ้าเป็นที่อื่นเท่าที่อ้อเคยได้ยินมานะแต่ยังไม่แรกๆยังไม่ขึ้นขี่ม้า
ให้จูงอย่างเดียว
อืม
เราจะถือนี่ผมยังไม่ถือสายจูงเลยนะครับ
อืม
เพราะเรามั่นใจในการฝึกม้า เราคิดว่าม้าทุกอย่างได้อะไรที่ดี ของเรามีสัตวแพทย์ด้วย
อืม
แกก็จะเข้ามาเนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวแกจะเข้ามาให้อาหารเอง
อืม
สัตวแพทย์แกก็จะเข้ามาผู้ปกครองบางท่าน เป็นคุณครูโรงเรียนนานาชาติ
อืม
เอาลูกมาขี่ ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ครูแม็ก ให้เด็กขี่ free อย่างนี้ ไม่อยาก เลย อยากให้มีอะไรที่แลกเปลี่ยนกัน ครูก็เลยบอกว่างั้น เด็กที่มาขี่ที่นี่เรียนภาษาอังกฤษ free ครับ
อื
อืม
แลกกันช่วยกัน
ม อืม
ลูกผมลูกคนอื่นลูกเพื่อนๆทุกคนก็จะนั่งซูม ใช้โปรแกรมซูมเรียนกัน
อืม เรียน
เรียนออนไลน์
อืมอืม
ภาษาอังกฤษเราพยายามจะทำให้มันเป็น
สังคม
สังคมเล็กๆที่จริงใจ
ที่ช่วยกัน
ที่ช่วยกันครับที่ช่วยกัน ก็แลกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวผมก็ จริงๆก็มีงานมีการทำแต่ก็โอเคมันไม่ได้เราเป็นฟรีแลนซ์
อืม
ก็จะคุมอยู่ที่เนี่ยเป็นหลักที่นี่การดูแลการจัดการเกลือแร่อาหารทุกอย่างครบหมดสมบูรณ์หมดมีกล้องวงจรปิดมีม้าตลอดเวลา
อืม
ที่นี่ได้รับวัคซีนของม้าทุกตัวเรียบร้อยที่เกี่ยวกับโรคม้าเนี่ยเราทำหมดเลยครับเราทำหมดเราแต่งกีบเรา คือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่บางคนอาจจะไม่ได้เอาใจใส่แต่เรื่องนี้มันคือสิ่งสำคัญเพราะว่าเราไม่อยากให้เจ็บ
อืม อืม
วันใดวันหนึ่งถ้าเขาเจ็บสะโพกเขาหักหรือ
อืม
กีบเขา ยืนไม่ได้
อืม
เขาจะทำอะไรไม่ได้ณวันนี้ ยังไม่ค่อยจะมีคนสนใจเขาเลย แล้วถ้าเกิดเขาเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วใครจะสนใจเขาอ่ะ
อืม
ถูกไหม ก็เลยช่วยกันแพงโกล่าเนี่ย ที่เห็นเป็นฟ่อนตรงนั้นนะฟ่อนใหญ่ๆ
อืม
ก็เรา100 กว่าบาท
อืม
วันหนึ่งกินวันละก้อนครึ่ง เดือนหนึ่งผมได้ใช้ประมาณ45ก้อน45ก้อนก็ตก 4,500
อืม
ตีสัก 4,500 4,500 4,500 ค่าน้ำค่าไฟเรา free ยังโชคดี
อืม
ส่วนเรื่องการดูแลเราก็สลับกันมาเฮ้ยมาบ้างคนนี้มาคนนั้นมาคนนี้มาช่วย ตอนนี้โชคดีตรงนี้ หลังคาเฮ้ยน้ำรั่วฝนรั่ว เอาเงินมาอุดหนุนช่วยกันทำ
อืม
ที่จะมาทำคอก เป็นนาวาอากาศเอกนะครับอยู่ที่ทอเลย นี่ก็โอ้สุดยอด ช่วยจริงช่วยจังช่วยแบบโอ้โห นี่ครับอยากให้มันเป็นสังคมเล็กๆที่น่ารักกันอยู่ด้วยกัน
ดีเนาะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยพี่
วันนี้ขอบคุณคุณแม็กซ์มากเลยนะคะ
ผมต้องขอบคุณมากกว่าที่ยินดีมาชมคอกผม
รบกวนครับ มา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 เดี๋ยวจะพยายามโปรโมทให้
ไม่เกือบทุกอย่างมันเป็นเหตุบังเอิญจริงๆนะคือเราหลุดปากพูดว่าเราอยากขี่ม้าเพราะว่าอ้อเพิ่งไปปีนผามาอยากขี่นะขี่ม้าแล้วก็ได้ขี่อ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยมาตอนแรกหาแล้ว
คืออยาก
list มาว่าแถวบ้านมีคอกไหนบ้างเอาจริง list มาแบบเยอะอยู่แล้วก็เอ๊ะไปดีไหมยังคุยกันแบบไปคอกนี้ดีไหมคอกนั้นดีไหมแล้วอยู่ก็คอกนี้ก็ปุ๊บขึ้นมา
แล้วอย่าง
<laughs>
สมมติว่ามาคิดจะมาขี่เชิญเลยครับไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่คิดเลย โทรเรียกเลย
เลี้ยงด้วย
เราไม่เราไปลากมาหาค่าข้าวให้ม้าอย่างน้อยก็หาค่าข้าวให้ม้าดีกว่า
ดีครับดีครับ
<laughs> อย่างน้อยก็มีกิน
เดี๋ยวก่อนแนะนำก่อนนี่พี่หน่อยนะครับ
ก็ชอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หน่อยอันนี้เป็นลูกค้าจากของ Decathlon มาเนอะ ของน้องเมย์มา
ดี ดีให้ม้าได้ทำงานหน่อยขี้เกียจแล้วกัน กินทั้งวันเลยงานการไม่ทำ
กินทั้งวัน สนุกสนานกันครับอยู่ที่นี่ แล้วก็ถ้าเรานั่งประชุมกันเราก็จะนั่งกันอย่างนี้ครับ
นั่งคุย
นั่งประชุมกันในห้องประชุมเล็กๆในคอกม้า คอกม้าแบบโอ้เขาใหญ่โตมโหฬารเป็นคอกม้าสำหรับนักกีฬาทีมชาติเขาตกใจอุ้ยคอกคุณแบบ สุดยอดมากอ่ะมีห้องประชุมในคอกม้าเปล่าครับไม่มีที่
มีทุกมาตรการเลย เราจะ
จากที่เราผ่านไปแล้วยังไม่มีห้องน้ำเดี๋ยวเราจะสร้างห้องน้ำกลาง
อืม
และจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยเดี๋ยวจะมีตู้คอนเทนเนอร์เป็นออฟฟิศมาลงเล็กๆไว้สำหรับต้อนรับ Decathlon ที่เขา
เผื่อมาลูกค้ามามีที่นั่งห้องแอร์สบายๆรอทุนหน่อยรอทุนหน่อย
จะเข้ามา นี่กี้ออกไปขี่ข้างนอกกันด้วย
นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้โอเค
โอเค
ไอ้ตัวนู้นแหละ แหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจะมีฉายาเลยนะไอ้นี่
คือเขาเป็นม้าฉลาดนะ
กอหญ้า
เขารู้จักทักทาย ไม่ละ
เขาจะสนิทกับพี่หน่อยเพราะว่าพี่หน่อย
มาเลี้ยงเขาเช้าเย็นเช้าเย็น
พี่หน่อยจะมาอยู่เขาเยอะเขาจะ
นะฮะ
สนิทกับพี่หน่อย เขาเจอผมเขาไม่ว่าสนิทหรอกเขาจะหนี
มี มาประมาณมาขบ
บางทีเนี้ย
แต่ม้านี่ก็ห้ามขบนะเพราะเดี๋ยวติดนิสัย
อืม
มันจะไปขบคนอื่นแล้วมันจะสะบัดแล้วเนื้อหลุดเลย
แล้ว แล้วฟัน
ฟันมันแข็งแรง
บางทีพี่หน่อยเขาจะเกา
จะเกา
เกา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 แล้วพี่หน่อยหยุด เขาก็จะมีสะกิด
ออกมาแล้วเฮ้ยต่อสิต่อสิต่อเลย
ขออีกขออีกขออีก
เพราะอย่างคอกที่หนูไปบ้านอ้อก็จะเป็นม้านะคะแล้วแบบม้าก็จะแบบเดินคิ้วขบๆจะเป็นหมูแล้วแบบ
เนี่ย อุ้ยเพลินเพลิน
เข้าใจครับเพราะว่าม้าพวกนั้นจะ
เพลินครับเพลิน
เรียกว่าสัตว์
แถวหูนี่เพลินเลยฮะ
เรียบร้อย
ใช่
จะสูงใหญ่
อ๋อ